ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านแล้วก็ เกษตรกรทั่วทุกทิศทั่วไทยนะครับมื้อนี้ มีโอกาสดีครับมา ขุดมันของเจ้าของนะครับของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย สี่ไร่นะครับสี่ไร่ อ่ามื้อนี้สี่ไร่ แปลงนี้ใส่ขี้ไก่ อยู่ประมาณสองร้อยกระสอบ นะครับ มาเบิ่งหัวเลยครับพี่น้อง หัว เอ้ย นะครับ หัวใหญ่ๆงามๆนะครับ ขุดก้อนนะครับขุดก้อนยันเน่าครับฝนตกดีช่วงนี้ นะครับ แปลงนี้ของไอ้ทั้งคุณพ่อของทั้งรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ อ่าหัวใหญ่ๆนี่นะครับ นี่ใส่รถ มื้อนี้เอารถสิบล้อมาครับ ว่างงาน ผู้ใดสั่งขี้ไก่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ นี่ใส่รถยกเครื่องทุนแรงนะครับคนงานเฮา พี่มิตรพี่ตะน้องนะครับ กับ หัวใหญ่ๆครับ พี่น้อง พลังขี้ไก่ทั้งนั้นเลยครับขี้ไก่อัดเม็ด ขี้ไก่อัดเม็ดขี้ ขี้ไก่เกียบของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย นะครับ ผลผลิต อ่าตามเป้าหมายนะครับผลผลิต คิดว่ามื้อแลงเรามาชมกันครับอีก อี พี สองนะครับว่า จะไปขายอยู่โรงแป้ง นะครับ ว่าสิได้จักตันนะ มันประมาณสี่ไร่ ของคุณพ่อครับแปลงนี้ครับของคุณพ่อครับ เอฟ ซี อ่า แปลงนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบรองพื้นแล้วก็ขี้ไก่อัดเม็ด นะของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทย ไก่จะเต็มกล้องแล้วครับ มื้อนี้ แปลงนี้คนงานเมื่อตะเว้นแน่ครับ คนงานเมื่อตะเว้นแน่ ว่า ผู้ไทย มาแต่เช้าครับขับรถมาเองครับพอดีคนงาน ช่วงนี้ลาพักผ่อนนะครับกลับบ้าน หาลูกหาเมียอ่ะ ก็เลยเลยขับเองนะครับ อีกหลายแปลงนะครับของรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยผู้ใดได้อ่า ลำมันพันมันก็ติดต่อกันเข้ามา มีแบ่งให้ครับ อ่า คุณพ่อยกยกให้ครับ คุณลูกครับคุณลูกทายโอเคครับ ครับผม